สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของแพลตฟอร์ม Twitter นะครับอ่าสำหรับคนที่อยากเปิดการมองเห็นของโพสต์นะครับก็สามารถที่จะทำตามผมได้เลยเนาะอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างจะไปรับชมกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับไปเราเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วก็มาที่ลิงก์ตัวนี้เนาะอ่าลิงก์ตัวนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์นะครับหรือว่าคัดลอกลิงก์มา search แบบผมได้เลยนะครับอ่าให้เราเข้าไปเลยเนาะอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าลิงก์ครับตรงนี้เขาจะมีคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมครับได้ดูกันด้วยนะครับก็จะมีอ่าเมนูให้คุณผู้ชมได้ใช้การกันด้วยนะครับจะมีเมนูเข้าสู่ระบบแล้วเข้าสู่เว็บไซต์นะครับกับติดต่อสอบถามนะครับอ่าก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่เข้าสู่เว็บไซต์เนาะให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับใครที่มีสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านที่คุณผู้ชมเคยสมัครแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วกดลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะครับอ่าหรือว่าสำหรับใครที่สมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่ปรากฏลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่ไม่มีสมาชิกหรือว่ายังไม่มีรหัสผ่านก็เดี๋ยวเรามาสมัครกันก่อนนะครับอ่าให้เราเข้าไปที่สมัครสมาชิกตรงนี้กันได้เลยเนาะ อ่าตรงนี้ครับก็จะมีข้อมูลให้เราใส่นะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานนะครับ ตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ครับก็ก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับอ่ากระติกตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็กดสมัครสมาชิกด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าหรือว่าสำหรับใครที่อยากสมัครผ่านทาง Google หรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่มากดสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าโอเคครับทีนี้ครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับเข้าสู่ระบบกันไปเลยนะครับ อ่าทีนี้ครับ <coughs> เอาขอไปครับอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือครับจะเป็นเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายกันตรงนี้เลยนะครับอ่าก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยเนาะอ่าแต่ว่าตอนนี้ครับผมอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่อยู่แล้วนะครับอ่าสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่แล้วนะครับให้เราเลื่อนมาดูด้านบนนะครับ อ่าให้เราไปที่ขวามือด้านขวามือจะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้เนาะอ่าเมนูนี้จะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงครับถ้าคุณผู้ชมครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์ครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดนะครับอ่าทีนี้ก็จะมีเมนูข้างๆก็คือเป็นเมนูคำแนะนำเนาะอันนี้จะเป็นเมนูไว้อ่าให้อ่านก่อนที่เราจะสั่งซื้อบริการนะครับอะไรอะไรประมาณนี้ครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาแวะอ่านกันด้วยเนาะอ่าทีนี้ครับด้านซ้ายมือด้านซ้ายมือจะมีแพลตฟอร์มให้เราได้ใช้งานเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook Instagram TikTok YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับอ่าก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มกันได้เลยนะครับอ่าแพลตฟอร์ม Twitter ก็อยู่ตรงนี้เนาะให้เรากดเลือกไปเลยนะครับอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เลือกแพลตฟอร์มจากด้านบนเลยนะครับให้เลื่อนไปตรงหมวดหมู่ตรงนี้เนาะอ่าทีนี้ครับตรงนี้ครับจะมีหัวข้อให้เลือกใช้งานเยอะแยะมากมายครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมมาเลือกหัวข้อตามผมได้เลยเนาะอ่าให้เรามาเลือกหัวข้อถูกใจแล้วก็รีทวิตถูกที่สุดในโลกตรงนี้นะครับอ่ามาช่องต่อไปคือช่องบริการครับตรงช่องบริการเขาจะมีทั้งหมดสองหัวข้อบริการครับจะมีหัวข้อถูกใจแล้วก็หัวข้อรีทวิตนะครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมมาเลือกตามผมเลยกันครับให้เรามาเลือกตัวแรกก็คือเป็นหัวข้อถูกใจตรงนี้ครับแล้วก็เลือกตัวแรกไปเลยเนาะอ่ามาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายตรงนี้ครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยเนาะ อ่ะมาตรงช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์ครับก็เดี๋ยวเรามาที่หน้าโพสต์ของเราครับ copy ลิงก์โพสต์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้เนาะเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะมาช่องต่อไปคือช่องปริมาณครับตรงช่องปริมาณคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับจะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะครับว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะอ่าเราก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มกันได้เลยนะครับผมจะใส่สักหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ อ่ามาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยกับค่าบริการนะครับสองช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเรากดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าสำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการนั้นเราไปเมนูต่อไปเลยด้วยกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับอ่าเมนูเติมเงินครับจะมีสี่ช่องทางในการใช้งานนะครับแต่ละช่องทางก็จะมีการเติมเงินที่แตกต่างกันไปเนาะอาจจะมีช่องทางแรกก็คือสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับตรงคำแนะนำเขาจะมีการเขียนบอกนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปครับจะได้รับโบนัสทันที สองเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะอ่าส่วนด้านล่างก็จะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเลยนะครับอ่าช่องทางที่สองก็คือโอนเงินและสลิปทุกธนาคารนะครับถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปครับจะได้รับโบนัส อ่าขอไปครับอาจจะได้รับจะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับส่วนด้านล่างก็จะมีให้ส่งอ่าให้ให้ให้ ให้ได้ไฟล์สแกน คิว อาร์ อ่ารูปภาพ คิว อาร์ code นะครับตรงนี้เนาะอ่าส่วนช่องทางที่สามก็คืออังเปา wallet ครับอังเปา wallet ครับถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปครับจะได้รับโบนัสทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับอ่าส่วนด้านล่างก็จะมีให้เราใส่ลิงก์อ่าซองของขวัญตรงนี้กันด้วยนะครับอ่าทีนี้เอามาช่องทางที่สี่ก็คือคริปโตครับส่วนคริปโตเนี่ยถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปครับจะได้รับจะได้รับโบนัสทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับส่วนด้านล่างก็จะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเลยเนาะอ่าโอเคครับทีนี้ครับถ้าคุณผู้ชมครับสะดวกเติมเงินทางช่องทางไหนคุณผู้ชมก็สามารถเลือกช่องทางเติมเงินกันได้เลยนะครับอ่าทีนี้เราไปที่ขวาด้านขวามือจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูนะครับส่วนด้านบนจะมีคำแนะนำให้เราอ่านหรือว่าให้เราดูด้วยเนาะอ่าโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับอ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเรานะครับว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าเนาะอ่าตรงนี้ครับจะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อไว้นะครับส่วนด้านหน้าส่วนครับจะเป็นเลข ไอ ดี สินค้าที่คุณผู้ชมสั่งซื้อไว้เนาะ อ่าส่วนตรงนี้ครับจะเป็นการใส่ลิงก์โพสต์ของคุณผู้ชมไว้ครับถ้าคุณผู้ชมครับใส่ลิงก์โพสต์ของคุณผู้ชมผิดนะทางเว็บไซต์จะไม่มีการคืนเงินแล้วก็ไม่สามารถปั๊มยอดให้กับคุณผู้ชมได้ด้วยนะครับอ่าวิธีการเช็คว่ามันคือลิงก์โพสต์ของเราหรือเปล่าก็แค่คลิกไปที่ตรงนี้ได้เลยเนาะมันจะวิ่งเข้าไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับอ่าส่วนทางขวาครับจะมีสถานะของเว็บไซต์บอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์อยู่ในช่วงอะไรเนาะก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับอ่าแล้วก็จะมีให้เรายกเลิกด้วยนะครับก็คือถ้าคุณผู้ชมซื้อบริการผิดพลาดหรือว่าทำอะไรผิดพลาดก็สามารถที่จะกดยกเลิกบริการก่อนได้เลยนะครับอ่าโอเคครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปต่อครับ หรือว่าอยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับก็เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับอ่าเพื่อดูว่ายอดไลค์ของเราขึ้นหรือยังเนาะอ่าตอนนี้ครับมียอดไลค์อยู่ทั้งหมดสิบสองยอดไลค์นะครับเดี๋ยวเราลอง refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูยอดไลค์ขึ้นหรือยังนะ อ่าทีนี้ครับยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ครับยอดไลค์ที่ขึ้นมาก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบสองยอดไลค์เลยนะครับอ่าโอเคครับสำหรับที่จะปั๊มยอดไลค์ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมา แนะนำกับคุณผู้ชมต้องให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับอ่าสำหรับคนที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์นะครับหรือว่าใช้เว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์เนาะอ่าคุณผู้ชมก็แค่มาดูลิงก์ตรงนี้ครับอ่าเขาจะเขียนว่าลิงก์แนะนำเพื่อนของคุณเนาะอ่าถ้าคุณผู้ชมครับเอาลิงก์ตรงนี้ครับแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าแนะนำให้กับคนที่รู้จักครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับห้าเปอร์เซ็นต์นี้ก็ถือว่าได้เยอะมากๆครับส่วนขั้นตอนนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้กับคุณผู้ชมไปด้วยนะครับอ่าทีนี้ครับไปเมนูต่อไปก็คือมาที่เมนูการคืนเงินนะครับอ่าเมนูการคืนเงินก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คในการคืนเงินเห็นไหมคุณอ่าด้านบนครับจะมีประวัติการอ่าประวัติการคืนเงินคำสั่งซื้อเห็นไหมครับจะเขียนบอกไว้ครับก็จะมีข้อมูลให้คุณผู้ชมได้อ่านกันด้วยนะข้างบนนะครับอ่าตรงนี้ครับก็จะมีเลข ไอ ดี อ่าเดี๋ยวผมจะแปลให้ดูเนาะ แปลเป็นอ่าแปลผิดนะ อ่ะเดี๋ยวอ่ะแล้วผมจะบอกเองเลยแล้วกันอ่ะตรงนี้ครับที่เขียนว่า order ไอ ดี ก็คือแปลว่าเป็นหมายเลขสินค้าที่คุณผู้ชมสั่งซื้อนะครับก็คือหมายเลข ไอ ดี เนาะอ่ะส่วนตรงนี้จะเป็นการคืนยอดเงินของคุณผู้ชมอันนี้คือจะเป็นการคืนยอดเครดิตนะครับก็คือยอดเงินเครดิตที่อยู่ขวามือแบบของผมเนี่ยก็คือเก้าสิบสองบาทนะตรงนี้เนาะอันนี้ไม่ใช่แบบว่าโอนเงินเข้าบัญชีของคุณลูกค้านะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาแวะดูกันด้วยเนาะอ่าก็ตรงนี้ครับก็คือเป็น status ก็คือเป็นสถานะของอ่าของที่เราที่เราสั่งซื้อไปก็คือ cancel ก็คือแปลว่ายกเลิกนะครับอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีวันที่บอกด้วยนะครับอ่าโอเคครับทีนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับอ่าเมนูการคืนเงินนะครับอ่าทีนี้เราไปเมนูต่อไปก็คือเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับอ่าเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็จะดีต่อคุณผู้ชมสำหรับคนที่ใช้มือถือทั้งระบบ Android และ iOS นะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มฟ้านี้เพื่อเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้เลยเนาะอ่าถ้ามีแอปพลิเคชันนะครับก็จะสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับอ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้เลยนะครับอ่าโอเคครับวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ